Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่น
แล้ว
PM 321อ่ะ
นั่นไงป่วยเหมือนกัน
ติดพี่เมื่อกี้เลย
เฮ้ย อ่ะไม่สบายเลยเหรอพี่เต๋อช่วงนี้
อืม ใช่ครับป่วยนิดหน่อยครับ
คือ
ไอ
อาการจากอะไรเอ่ย
มันเกิดจากอะไรฮะ
น่าจะอากาศเปลี่ยนครับแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยครับมันก็เลยผมจะเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยป่วยบ่อยแต่นี่เพิ่งจะป่วย
อ๋อ หรือมันเป็นแบบสำออยไหมหรือยังไงเพราะว่าเรามีคนดูแลแล้ว
เพราะว่ามีคนให้
อ้อน
อ้อนแล้ว
หรือยังไง
แฟน
ไง
เออมีอ้อน
อ้อนภรรยาไม่อ้อนแฟนอ้อนครับ
ไอ้ ยเรียกตำแหน่งผิดไม่ได้
ครับแต่ว่าตอนนี้ภรรยาอยู่เมืองนอกครับ
อ่
อ๋อ
ก็เลย
า
เขาไปทำงาน
ครับวันจิตใจมันเลยป่วยเลย
มันเลยห่อเหี่ยวนิดหน่อย
อ๋อเลยมี
มันเลยป่วย
คนป่วย
ผลกระทบเรื่องของสุขภาพ
มีผลกระทบ
แล้วทำยังไงจะหายทีนี้ภรรยาไม่อยู่
เยอะเลย ก็ต้องรอวันที่เขากลับมาหาเรา
โอ้ย
ครับ
อ๋อ
อีกกี่วัน
แล้วเขาอะ
น่าจะพรุ่งนี้แล้วฮะ
อ๋อ
ครับ
คือ
<laughs>
เป็นยาใจสำคัญในชีวิตเราอย่างเงี้ยเหรอพี่เต๋อพอไม่มีปุ๊บนี่คือป่วยเลย
จริงครับมันเหมือนขาดครับมันเหมือนแบบมันเป็น
เออ
เกินครึ่งของชีวิตแล้ว
อ๋อโอ้
ครับ
เสียศูนย์เลยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
ครับไม่จะไอเฉยๆไม่มีอะไรครับ
<laughs>
<laughs>
หลังแต่งชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับพี่
จริงๆไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะนะครับคล้ายคล้ายๆเดิมเพราะว่า โดยทั่วไปก็อยู่ด้วยกันแบบเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอแต่งงานกันก็เออก็แบบเหมือนเปลี่ยนสถานะเฉยๆแล้วก็
อืม
ทุกอย่างก็ยังคล้ายเดิมอยู่ยังสวีทเหมือนเดิมยังอะไรเหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงานหมั้นหรือ
ครับ
เออสรุปว่ามั่นหรือแต่งพี่เต๋อเอาให้เชียร์
งานฉลองเพราะว่าสรุปยังไงพี่งานนั้น
แต่งแล้วครับแต่งงานแล้วเป็น
เออ
สรุปอันนั้นคืองานแต่งแล้ว
งานแต่ง นั่นคืองานแต่งเลยครับแต่
แต่
9 พฤศจิ
ว่า
ว่ายัง
กา
แต่งแต่งแบบเล็กๆอะไรนะครับ
อ่า
เออ
ครับ
หมายความว่าแต่งแบบภายในก่อนยังไม่ได้เป็นแบบเฉลิมฉลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เลิกวันที่ 9พฤศจิกา
อ๋อนั่นคืองานแต่งแล้วเลยฮะ
คือจบแล้วไม่มีงานแล้ว
ใช่ครับ ครับแต่ก็เดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงว่าเอออาจจะมีแบบ
อ๋อ
นัดแบบเพื่อนๆหรือว่าเอาพี่น้องอะไรที่แบบเหมือนไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเอออีกสักหน่อยหน่อยหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยว
เก็บตกเก็บตก อ๋อ
งานคือวันที่ 9เดี๋ยว
อ๋อแสดงว่าจะไม่มีงานเฉลิมฉลองแบบว่าจัดเป็นงานใหญ่
ใหญ่ๆไม่มีแล้วครับนี่คืองานแต่งเลยครับครับ
ปิดมิดเหมือนกันนะ
เลิกนั้นคือ9พฤศจิกาคือเรา
ครับ
เลิกที่เลือกไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมมันยังไงมันเสริมให้เรายังไงบ้าง
ก็คิดว่า ก็เป็น แค่เป็นเรื่องที่ดีอะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบเออเป็นวันที่แบบดีอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีมากเพราะช่วงนั้นนะฝนตกแต่มีวันนี้วันเดียวฝนไม่ตก
อ่า
ก็เลยรู้สึกเอ้ยมันแบบดีจังเลย
แล้วอากาศอะไรก็เต็มใจเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับครับ
ตกลงจากที่ไหนนะคะบางคนก็บอกเขาใหญ่บางคนก็บอกใหม่
ที่บ้านน้องใหม่ครับ จัดที่บ้านเลยครับ
บ้าน
ก็คือบ้าน
บ้านน้องใหม่
ใหม่
ที่ตรงสายไหม
ครับ แต่คนจะ
ไม่ใช่
บ้านตรงใช่ครับตรงสายไหมแต่ว่าจะมีคนเขาจะงงนิดนึงเพราะว่า
อ่า เพราะมันไปถ่ายที่เขาใหญ่ด้วย
เพราะพรีเวดดิ้งเอาไปถ่ายเขาใหญ่แต่พรีเวดดิ้งเอาลงหลังงานแต่ง
เออ อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าแต่งจริงก็แต่งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับที่บ้านน้องใหม่ครับ
วันนั้นแขกเราเชิญกี่คนคะ
ประมาณ20อะไร
อ๋อพิเศษแบบ
20 นิดๆครับ
แต่เหมือนเกินไหมพี่เพราะว่าดูเหมือนมีคนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็20นิดๆแต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนพี่ฮิวโก้มาร้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีแขกบางส่วนด้วยจะมีงานเช้ากับงานเย็นอะไรเงี้ยงานเช้ายิ่งน้อยใหญ่เลยงานเช้ามีไม่ถึง10คน
เขาบอกว่าเราเรียบง่ายมากๆแต่ว่ามิ้นท์บอกว่าผ้าม่านที่เอามาตกแต่งก็คือไม่รู้หมดไปกี่ตลาด
ครับ ใช่ ใช่โอ้ครับก็คือเป็นผ้ามา wrap เป็นที่บ้านให้เป็นแบบเป็น texture แบบ มันจะเป็น texture แบบคล้ายๆเค้กครับคล้ายๆเค้ก
อ่า
wedding อะครับเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นชั้นๆชั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีมงานแต่งนี่คือเรายังไงคะตามใจภรรยาหรือว่าช่วยๆกันคิด
คือเรามีความ ความเห็นแบบร่วมกันหนึ่งอันคือว่ารู้สึกว่าอยากจะงานแต่งอยากจะมีแต่คนที่แบบเหมือนเราแบบ เราสนิทแล้วก็เราแบบเหมือนแบบ คนที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆอะครับ
อ่า
เราก็เลยแบบเหมือนเราอาจจะมองไปแล้วน้องใหม่ก็จะมีเวลาได้ในการแบบเหมือนพูดถึงทุกคนเลยเหมือนเราก็จะในงานแต่งเราก็สามารถพูดถึงทุกคนได้ครับมีช่วงเวลาที่เราพูดถึงเขาว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตเราอะไรเงี้ยฮะ
อืม เออ
เหมือน
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเชิญแขกมาเยอะเราอาจจะไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงอะไรก็เลยรู้สึกว่าเออพอแต่งที่บ้านด้วย
เออ
ก็เลยอยากจะแบบเออเชิญคนที่แบบเหมือนพิเศษแล้วก็อยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้แบบว่าผู้ใหญ่บางคนที่ไม่ได้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไร
วันนั้น
ครับ
ยังไงบ้างไหมคะพี่เต๋อ
อาจจะมีงอนหรือเปล่าเขารักเรา
น้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็เหมือนไม่ได้ทราบเลย <laughs> ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
บุคคลที่อยู่ในงานเป็นบุคคลที่แบบเหมือนแบบเรารักและเคารพอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นเราก็รักและเคารพเหมือนกัน เราก็จะมีแบบเหมือนแบบส่งข้อความไปเหมือนเขาก็จะส่งข้อความมาก็จะคุยกันอะไรเงี้ยครับครับ
แสดงความยินดี
แต่ค่อนข้างแบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะพี่เต๋อคือเก็บกันเงียบมากการเตรียมงานอะไร
ครับ
เก็บเก่งมากอ่ะ
ต่าง
อ๋อครับใช่ใช่ครับอ๋อ
ใช่แล้วหลายคนคิดว่าเป็นแบบต้นเดือนธันวาเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่ไปไปมาๆก็เหมือนเราเพิ่งเจอกันแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งพี่เต๋อก็แต่ง
อ่า ครับ ครับ
เซอร์ไพรส์เลย
ใช่ครับมันเป็นแบบช่วงเวลาแบบประจวบเหมาะหลายอย่างนะคือพออยู่ในช่วงไว้อาลัยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบแขกน้อยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่อยากจะมี
ๆอืม
moment ของการแบบโอ้โห celebrate แบบ
อ่า
อะไรขนาดนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเออเราอยู่กับคนแบบสนิทใกล้ชิดแล้วพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ก็ดีกว่าแล้วช่วงนั้นมันมีพอดีมีน้องมีโรคจิตตามด้วยก็เลยแบบ
อืม
ก็รู้สึกเราก็ต้องแบบ
อ๋อต่อของใหม่ใช่ไหม
ตามน้องใหม่ครับเราก็เลยต้องแบบเหมือนแบบดูแลเรื่อง
อ่า
security ความปลอดภัยอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือประเด็นคือพอแต่งในบ้านนะครับ
อ่า
แต่งในบ้านด้วยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ต้องแบบดูแลเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนั้นมี
และหลายคนยกให้เป็นงานแต่งแห่งปีเพราะว่าทั้ง
โอ้โอ้ขอบคุณครับ
detail หรืออะไรต่างๆที่ใหม่เขา
ครับ
ชุดเจ้าสาวก็แบบ
คัดสรรคือแบบ
ใช่
ถูกพูดถึง
อ่
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะมากเลยพี่
า
คือเขามีงานในฝันในแบบที่เขาชอบแหละครับที่เขาอยากได้แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเหมือนข้อดีอย่างหนึงคือเขาไม่ได้อยากได้งานแบบใหญ่โ
อืม
เออ
ตแบบโอ้โหแบบ อลังการแต่เขารู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาก็ทำทุกอย่างแบบเหมือนอยู่ในสิ่งที่เขาชอบครับแล้วก็เราก็คุยกันตลอดเนี่ยเขา
อันนั้นไม่ใหญ่หรอครับเอาเรื่องดอก
อ่า
ก็
มงดอกไม้
อ่ะครับ decoration อะไรต่างๆก็ใหญ่
ชุดด้วยนะ
เออ
แต่ว่าตัวแบบตัวงานเองจริงๆก็เหมือนแบบแต่งในบ้านด้วยอบอุ่น
เออ
ชุดเจ้าสาวกี่ชุดคะวันนั้นถูกพูดถึงเยอะมากเลย
สามสี่ชุดได้ครับ
แล้วพี่เต๋อกี่ชุดฮะเจ้าบ่าว
สวดสวด
ผมเอยถ้าแต่งงานก็ชุดเดียวแหละครับชุดเช้าเช้าก็เย็นอ๋อมีชุดงานเช้าอีกก็เป็นสองชุด
ชุดเดียว
เออ
อืม
ชุดไทย
วันนั้นมีคำมั่นสัญญาอะไรกันที่แบบซึ้งๆหวานๆประทับใจ
เออเขาต้องมีซีน
บ้างไหม
ฮะ
เออให้คำมั่นสัญญา
ซีนพูดถึงกันบ่าว
ฮะ
อะไรอย่างงี้เอาเจ้าบ่าวก่อน
สาว
ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยผมก็แค่ บอกว่าเออแบบเหมือนหลังจากนี้ผมก็จะดูแลเขาให้ดีแล้วก็จะ spoil เขาอะไรอย่างเงี้ย
เลย
ส
ใช่
เหรอ
ปอยเลยเหรอ
ใช่ครับก็บอกว่าจะ spoil เขาครับ
อะไรบ้างเอาสิ
ไม่แล้วเราไปพูดอย่างนี้มันจะเป็นฟุตปรินท์ไหมล่ะพี่เต๋อ
มันพูดไปแล้วด้วยฮะแต่ว่า
digital footprint
เออ
ก็มันเป็นความตั้งใจเราอยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วน้องเขาขออะไรหรือยังครับแบบ
ครับ
ให้เรา spoil ให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับเขาไม่ค่อยขออะไรครับก็ดีครับเขา
คำว่า spoil เรานี่
มันเป็นความหมายในว่าเหมือนความหมายความว่าเราจะยอมหลังจากนี้เราจะยอมใหม่ทุกอย่างเลยนะตลอดชีวิตพี่เต๋อ
อ่า
spoil เขา
อาจจะมีแบบมีปากมีเสียงเล็กน้อยแต่ถ้ารู้ตัวว่าไม่ได้ก็จะ fade ตัวเอง
อ่ะ
ครับ
แล้วคุณภรรยาว่าไงบ้างพอบอกว่าเรา spoil ทุกอย่างเลย
เขาก็ยิ้มดีใจเขาตื่นเต้นพี่ฮิวโก้ร้องเพลงอยู่
อ๋อ
เขาชอบพี่ฮิวโก้ครับ
การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมพี่แต่พี่บอกไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วแม้แต่ใหม่แบบ เป็นแม่บ้านขึ้นไหมทำดูแลอะไรเอาใจใส่อะไรอย่างนี้ไหมพี่
ทำอาหารให้ทานอะไรแบบนี้
ง่ายครับเหมือนเดิม
อืม
แต่เมื่อก่อนก็ทำอาหารได้ทานนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ
เออเพราะว่า ยุ่ง
ใช่ครับยุ่งเพราะว่าทำ เปิดค่ายด้วยกันก็เหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยต้องทำอะไรหลายอย่าง
แล้วชีวิตคู่เราวางแผนกันยังไงพี่เต๋อหมายความว่าพอมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันแบบเออเป็นแบบสามีภรรยากัน
หลังจากนี้
ครบกระบวนการ
สมบูรณ์ละ
ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดแผนอะไรเยอะแยะมากมายครับแค่รู้สึกว่าเออณเวลานี้เหมือนเรา อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นทางการแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วก็แค่นี้มีความสุขแล้วครับหลังจากนี้ก็จะเป็น
อืม
step ต่อๆไปว่าเออหลังจากนี้จะ คิดเรื่องมีลูกไหมหรือว่าหรือแบบจะไปไหนกันจะอยู่ด้วยกันแบบไหนอะไรมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่า แล้วบ้านที่เราอืม
แล้วเรื่องจดทะเบียนเหรอคะจดทะเบียนกันจดเรื่องจดทะเบียน
ครับ ไม่ได้จดครับไม่ได้จดแต่งงานครับ
อันนี้คือตั้งใจไว้ว่า
แต่มี plan ไหมพี่
อะไรนะครับ
มี plan ไหม
ยังไม่ได้คิดไม่ได้คุยไม่
อย่างเรื่องลูกเมื่อกี้แง้มๆมาแสดงว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนใจอาจจะมีน้อง
ครับ
เบบี
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับบางทีก็อยากมีตอนนี้ก็เออยังไม่พร้อมแต่
อ่า
สักพักก็อยากมีช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอยากมี
อ๋อก็เลยคือเราจังหวะที่แบบว่าเห็นตรงกันปุ๊บแล้วปุ๊บปั๊บเลย
ครับ ใช่ครับคือจริงๆหลักๆคืออยู่ที่ค่ายแหละถ้าค่ายเรามั่นคงก็มันก็จะสบายถ้าค่ายยังมีอะไรต้องทำเยอะมันก็จะแบบโอ้โหมันจะเป็นเหมือนเพิ่มแบบเพิ่มภาระอีกหนึ่งอย่างเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปลายปีนี้จะไป
ฮันนีมูน
plan ฮันนีมูนอะไรมีคิดไว้ไหมครับก็จะได้มีเวลา
โหยังเลยครับ
ปั๊มน้องไม่มีเลยเหรอ
ยังอาจจะปีหน้าครับ
อ๋อ
เออ
ปีนี้ก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ
อืม
อืม
ครับ
ใช่
พี่เต๋อเราเลื่อนหอยที่เราบอกเราสร้างที่ดินน้องใหม่ตอนนี้
ผม
สร้างบ้าน
สร้าง
ครับก็ปีหน้าครับคิดว่าเป็นเริ่มปีหน้าทุกอย่างไปปีหน้าก่อน
ปีหน้าหมดเลย แผนก็คือ
ตอนนี้เป็นแคร์เบลอยู่ครับ
เออแผนก็คือไม่เปลี่ยนก็คือเป็นแต่งเข้าเป็นแต่งพี่เต๋อเข้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวใช่ไหมไม่ต้องปรับอะไรกันแล้วเรียบร้อย
มันไม่ต้องปรับอะไรอยู่แล้วอะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ
อืม
แต่เรื่องเวลาพี่เต๋อขอเขาไหมเพราะว่าเขาน้องงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยบินไปต่างประเทศบินไป
บินต่างประเทศ
มี
บ่อย
ส่วนใหญ่จะมีแต่เขาขอผมนะเรื่องเวลาเพราะผมยุ่งแล้วเขาก็เออเขาก็จะมีงานเยอะแต่เขาก็จะมีช่วงว่างของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็จะมี
คือว่างไม่ตรงกัน
ใช่ใช่ใช่ครับแต่พอมันอยู่บ้านเดียวกันมันก็เออได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ๆอืม
ไม่มีปัญหาเรื่องงอนไม่มีเวลาให้กันแล้วเนาะ
ไม่ค่อยมีแล้วครับน้อยลงน้อยลงละ
เอออ๋อเราแสดงว่ามีบ้าง
บางครั้ง
ใครงอนใครส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเรา
ส่วนใหญ่เขาจะงอนผม
เอาเหรอ
ครับ
เพราะอะไรคุณสามีไม่ตามใจอย่างนี้เหรอ
ไม่เรื่องเวลานี่แหละครับ
ไม่มีเวลา
อ๋อเรื่องเวลาอย่าง
ผมก็ไปทำงานทำนู่นทำนี่เล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยโอ้ครับ
เออ
ครับชินหรือยังครับกับคำว่าสามีภรรยา
ชินแล้วครับชินแล้วครับ
เอ้ย
เปลี่ยนคำเรียกกันไหมพี่เต๋อ
ไม่เรื่องเหมือนเดิมครับ
หรอไม่เมียจ๋าอะไรกัน
ใช่ มีบ้างเมียจ๋า
เอามีว่าอะไร
มีเหรอ
เมียจ๋า
แล้วเขาเรียกว่าอะไรแล้วเขาเรียกเราว่าอะไร
เออ
ก็มีหมดอะครับบางทีก็แกล้งๆมีผัวมี
โอ๊ย
สามีอะไรก็มี
อ่า
ใช่ครับ
เออ
อืม
มีทุกอย่างครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ได้ละ ขอบคุณค่ะพี่เต๋
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตเลยนะคะ
อ
อินเสิร์ต
อ่าอยู่ที่สบาย
โอ้ย
เอาน้ำสักกรึ๊บไหมน้ำสักกรึ๊บก่อนไหม
ครับ อ๋อ
พูดเยอะ
ใช่